สวัสดีค่ะ
ถือพร้อมอย่าให้มันสั่น
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ถือเอายายสิย่าง
เมื่อนี้นะลาสิพามาเบิ่งอัน
จับดีๆอย่าให้มันสั่น
อันฟักทองกับข้าวโพดแล้วก็กับอันนั้น นี่
หลังจากเสิร์ฟปุ๋ยสวัสดียกมาดิสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือเสิร์ฟปุ๋ยเสร็จแล้ว พวกนี้นะเสิร์ฟปุ๋ยเสร็จแล้วนี่เห็นบ้าพ่อแม่พี่น้อง เสิร์ฟปุ๋ยเสร็จแล้วเบิดอันสุอัน มีข้าวโพดจำพร้อมได้พ่อแม่พี่น้อง ฟักทองก็มี
สั่นเด้อ
นี่ฟักทอง
หญ้าขึ้นอีกแล้วก็ไปเสียหญ้าไป
หญ้าก็เริ่มหลายเนาะ พึ่งกัน พึ่งอันเซนเมื่อปีกายนี่ล่ะ พึ่งเซ
มือสองสาม สองสามสี่ห้ามื้อ ฝนตกแล้วบัดนี้มันก็ขึ้นงามนี่
นี่เด้ฟักทอง
มันหญ้านั้นแหละมืออยู่ซื่อ
ฟักทองก็มี ข้าวโพดก็มี ฟักทองก็เป็นตาแซ่บเทเด้ นี่หญ้ามันก็หลายคักหลายเนี่ย
นี่แหละมันยกเข้ามานะ
ปาดหญ้าเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้อง
มากัดมัน
หญ้าก็หลายหลาย
ได้กินบ่ล่ะนี่ พูดเอาปลาสายไปโถ พูดโถก็มี โถก็มาแต่ง
มะแตงก็มีเด้อ โฮล่านะมีแต่ปลูกแต่ผัก
ถั่ว อันนี้แตง
มีถั่ว มีมะถั่วนำพร้อม และก็มีแตง ชมพู่ก็มีผุ่น
สะเดา
ชมพู่ก็มี อันนี้ก็มี มีหลายแนวเบิดทุกอย่าง เพราะว่าพ่อล่าน่ะเป็นผู้ปลูกเอง เพราะว่าเอาปุ๋ยมาเสิร์ฟแล้วบัดที่นี้น่ะกะเอาปุ๋ยมาเสิร์ฟแล้วกะ
เว้าซื่อๆ ไม่ต้องไปอันนี้มันกับโทรศัพท์น่ะ เอาสะย่ำไปใส่คักกว่านั้น
นี่อันนี้ก็คือกล้วย กล้วย
เอาอันนี้ล่ะ เขาเสิร์ฟปุ๋ยแล้ว เบิ่งไก่มาเขี่ยเนี่ยมึงนู่นน่ะ
เบิ่งแหน่ เบิ่งไก่มาเขี่ยข้าวโพด
ไก่เขี่ย
จักเป็นหยังว่าไก่ก็มีแต่เขี่ยเนาะ
เนี่ยงามคักแท้ หญ้าก็งามพอหญ้าเด้อจ้ะ ต้นฟักทอง อันนี้ถั่วนี่ ถั่วกระแตงไทย
โอ้ก็หลาย
ต้นสะเดา ข้าวโพดกันมีอยู่อันน้าเสียน่ะ ไปงานน้า งานศพน้ามาน่ะ ห้าหกมื้อไก่กินเบิดพุ่นน่ะ เหลือแต่ตอพุ่นน่ะ ข้าวโพดงามๆ มื้อนี้
อันพ่อแม่พี่น้อง อัน
ตอฟักทอง
บัดมา ฟักทอง รอบต่อ
นี่แหละหลังจากเสิร์ฟปุ๋ยได้
มันเสิร์ฟปุ๋ยได้เด้
ฝนตกเร่งๆ ก็งามนั่นนี่แหละจ้ะ
เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกแฮงๆ
หญ้าก็งามพุ่นน่ะ เดี๋ยวมีงัวมาเลี้ยงเด้เนาะ หญ้างามๆ
แล้วว่าล่ากับมันล่านบ่มีงัวเลี้ยงอะ งัวเอาไปขายเบิด
มีคนเลี้ยงแล้ว
งัวสองตัวเอาไปขายเบิด
มาหั่น
เบิดพอแฮง
ยุง
นี่
อันนี้ก็ข่าไอ้เพิ่นปูนั่นล่ะนี่ หญ้าก็กำลังขึ้น
ค่ะ
กำลังสิป่งหน่อขึ้นน่ะ
ข่าที่ลาปลูกกับยายมื้อนั้นนั่นล่ะ
นี่กำลังสิขึ้น ไก่ก็เขี่ยพ่อไก่
ไก่ก็จักเป็นหยังมีแต่มาเขี่ยนะ มีแต่สั่งคักเนี่ย
เอาอันนี้ ปิด ปิดคลิป ปิด
ก็ซั้นนะล่ะ ขอฝากกดไลค์
ฝรั่งก็ดกดก
กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ แล้วบัดนี้นะการกดติดตามเมอล่ากับยายสองคน แล้วก็อัน
ฝรั่ง
อย่าลืมกดติดตามเมอล่านำกับยาย อันก็ซั้นนะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ